คุณผู้ชมฮะ คิดว่า ROG Phone 7 Ultimate รุ่นนี้เนี่ยมือถือเล่นเกมที่แรงที่สุดในปัตตภี Android ณตอนนี้เลยนะ จะสามารถเอาไปเล่นเกมแบบไม่แหลกไม่หน่วงแม้แต่วินาทีเดียวได้จริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ต้าจะอาสาพาทุกคนไปแบไต๋กันครับ เอาในด้านของดีไซน์ก่อนเลยเนี่ยต้องบอกว่านี่คือ gaming สมาร์ทโฟนที่ตะโกนคำว่าเกมเมอร์ออกมาเยอะที่สุดแล้วนะ ตัวกล่องมันดูสิ นี่ยังกับกล่องใส่อาวุธลับอะไรสักอย่าง ซึ่งอาวุธที่ว่านั่นมันคือเจ้ามือถือเครื่องนี้ฮะ ROG Phone 7 Ultimate ฝาหลังมาเป็นแบบ Storm White แค่สีก็ดูเป็นเกมเมอร์มาก ๆ แล้วมีโลโก้มา 2 จุดด้วยกันจะเป็นโลโก้ ROG ตรงนี้นะเหลื่อมๆอยู่ แล้วก็จะมีเป็นโลโก้ตัวเต็ม Republic of Gamer อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็มีเลขรุ่น 07 และที่สำคัญที่สุดมาก ๆ เลย คือนี่ ROG Vision ที่ฝาหลัง นี่จะเป็นจออยู่ตรงนี้ที่มันจะบอกสถานะโทรเข้าโทรออกชาร์จแบตเข้าเกมบอกมาเลย แต่ไม่ได้บอกเรา เพราะมันบอกคนดู นี่คนที่มาดูเราเล่นเกมอ่ะคือปกติเราก็เล่นเกมมุมนี้ไง มันเป็นมุมอย่างนี้ ทีนี้ไอ้จอตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นการบอกคนอื่นนะ ว่าเราเป็นเกมเมอร์ คือคุณขึ้นไปดูบนดาวอังคารมองย้อนกลับมายังรู้เลยว่านี่เป็นมือถือของเกมเมอร์ที่แท้จริง ฟีเจอร์เจ้าประจำนะครับ อย่าง Air Trigger ก็มาเหมือนเดิมเพิ่มเติม ปรับให้สามารถใช้งานได้ถึง 9 แบบแล้วอยากใช้แบบไหนก็เข้าไปปรับใน Armoury Crate ได้ครับ ดีไซน์รอบตัวเครื่องนะ ก็จะมีเป็นพอร์ต USB-C มาให้ 2 จุดด้วยกัน โดยจุดนี้ฮะจะเป็นเวอร์ชัน2.0 ทางจุดนี้จะเป็นเวอร์ชัน3.1 คุณจะเรียกมันว่าด้านล่างตัวเครื่องหรือด้านข้างตัวเครื่องนี่ก็อยู่ที่ว่าจะมองมันเป็นยังไงอ่ะ คือถ้าจะมองมันเป็นมือถือเครื่องนึงเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็คือด้านล่างใช่ไหม แต่ถ้าจะมองว่ามันเป็น เครื่องเกม handheld สักเครื่องนึงเนี่ย ตรงนี้ก็คือด้านล่าง แล้วก็จะมีเป็นพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วยครับ ในแง่ดีไซน์โดยรวมๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการออกแบบมาเพื่อให้มันเหมาะกับการเล่นเกมมากที่สุดครับ ให้มันสะดวกมากที่สุด แล้วก็แอบจะไปคล้ายกับรุ่นที่แล้วอย่าง ROG Phone 6D Ultimate ด้วยฮะ อีกหนึ่งจุดครับที่คล้ายกับรุ่นที่แล้วนะ ก็คือมาพร้อมกับ Aero Active Portal หรือว่าเป็นตัวช่องตรงนี้ฮะแผ่นสีดำๆตรงนี้แหละ ซึ่งมันจะเปิดเวลาที่เราติดตั้งตัวพัดลม Aero Active Cooler รุ่นที่ 7 นี้เข้าไป ซึ่งรุ่นนี้พัดลมตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันแป๊บหนึ่งกลับมาที่ช่องนี้กันก่อนฮะ ช่องนี้พอมันเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะทำหน้าที่ให้ลมเนี่ยไหลผ่านฟินทองแดงเข้าไปใน Vapor Chamber นะฮะทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับตัวบอร์ดโดยตรง วิธีนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับวิธีการระบายความร้อนของ CPU บนคอมแบบนั้นแหละฮะ นี่ ASUS เป็นเจ้าเดียวในตลาดที่ใช้วิธีระบายความร้อนแบบนี้นะฮะ และมันสามารถทำหน้าที่ได้ดีมาก ๆ โดยจุดที่ ROG Phone 7 Ultimate พัฒนามาจากรุ่นที่แล้วนะครับ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยกันน้ำแล้วนะ โดยจะผ่านเป็นมาตรฐาน IP54 ครับ IP54 เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ากันแบบละอองน้ำเล็กๆ น้อยๆ ยังไม่ถึงขนาดแบบเอาไปจุ่มลงน้ำจมน้ำแล้วมันจะช่วยให้มีชีวิตรอดได้ขนาดนั้นนะครับ แต่จุดที่พัฒนามามาก ๆ เลย คือตัวนี้ พัดลมรุ่นใหม่ครับ Aero Active Cooler รุ่นที่ 7 โดยสามารถทำหน้าที่ในการระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมเยอะมาก ๆ ครับ ทั้งพัดลมที่ใหญ่ขึ้นนะ แล้วไอตัวช่องตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันตรงกับบอร์ดมากขึ้นทำหน้าที่ระบายความร้อนได้ดีขึ้น มีการเป่าลมเย็นใส่หน้าจอ แล้วก็เป่าลมร้อนเนี่ยออกมาทางด้านข้างด้วย และนอกจาก Aero Active Cooler รุ่นที่ 7 เนี่ยครับจะทำหน้าที่เป็นพัดลมได้ดีมาก ๆ แล้วนะ มันมีหน้าที่ใหม่อีกหน้าที่หนึ่ง นั่นก็คือกลายเป็นซับวูเฟอร์หรือว่ากลายเป็นลำโพงอีกตัวหนึ่งให้กับมือถือเครื่องนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย แค่ไอตัวลำโพงเดิม ๆ เลย โดยยังไม่ติดเข้าไปเนี่ย มันก็ดีมากอยู่แล้วนะ ให้ฟังเพลงก่อน อ่ะ นี่คือแบบเดิม ๆ เลยนะ เสียงเดิม ๆ ของตัวเครื่อง ติดละ จะบอกว่านี่ไม่ใช่กิมมิคที่เขาให้มาเล่น ๆ นะฮะ เพราะว่าตัวเสียงที่มันพัฒนาขึ้นมาจากการติดซับวูเฟอร์เข้าไปเนี่ย มันให้มิติที่มันลึกขึ้น เสียงมันแน่นขึ้น มันหนักขึ้นอย่างชัดเจนเลย ยิ่งแบบมาอยู่ต่อหน้าแบบนี้เนี่ย มันสามารถใช้งานได้จริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นรับประกันได้ว่าเอาไปเล่นเกม หรือเอาไปฟังเพลงเนี่ยกระหึ่มแน่นอน เอาจริง ๆ แล้วผมว่าคุณภาพเสียงที่ได้ออกมานะ เป็นน้องๆลำโพงพกพาเลยแหละ ซึ่งหลังจากที่ลองใช้นะฮะก็ต้องบอกว่าตัว Aero Active Cooler รุ่นที่ 7 ตัวใหม่เนี่ยการจับถือทำได้ดีขึ้นมากๆนะครับถึงแม้ว่าตัวพัดลมมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ขนาดโดยรวมเนี่ยมันเล็กลงนั่นเองครับ และอีกหนึ่งจุดที่ทำได้ดีมากๆ มากขึ้นกว่ารุ่นที่แล้ว นั่นก็คือตัวพัดลมเนี่ยมันกินแบตน้อยลงไปมาก ๆ เลยฮะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้กันก่อนว่าตัว Aero Active Cooler รุ่นที่ 7 เนี่ยจะไม่มีการวางขายแยกจากทาง ASUS ประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ตัวพัดลมบวก Subwoofer ตัวนี้เนี่ยคุณจะต้องซื้อเป็น ROG Phone 7 Ultimate เท่านั้นฮะ และอีกหนึ่งจุดครับที่ยังจัดมาเต็มเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือนี่ ปัดลงมาเราจะเจอกับ Game Genie ครับที่เราสามารถเปลี่ยนโหมดของตัวเครื่องได้นะครับ นี่อย่างจาก Dynamic เนี่ยเราปรับให้เป็น X Mode ที่จะเป็นการ Overclock ทั้งตัว GPU ทั้ง CPU ให้เราเล่นเกมได้แบบ ลื่นหัวแตกมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็จะมีการบอกสถานะต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ แบตเตอรี่ หรือว่าตัว frame rate ของเกมที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยก็มีบอกหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีลูกเล่นใหม่ๆ มากมาย มากขึ้นกว่ารุ่นที่แล้ว ซึ่งลูกเล่นทั้งหมดรวมๆเนี่ยครับก็เพื่อให้เราสามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล ไม่หน่วง ไม่ lag ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเครื่องเอง หรือว่าจะเป็นจากอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่จากการจับถือของเราก็ตามฮะ แต่จริงๆแล้วฮะการจะเป็น gaming สมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือเล่นเกมที่ดีได้นะฮะ นอกจากสิ่งที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งจุด นั่นก็คือตัวสเปคครับ ต้องบอกว่า ROG Phone 7 Ultimate เนี่ยมาแบบ no compromise หรือว่าจัดเต็มไม่มีการประนีประนอมอะไรเลยนะฮะ โดยชิปเซตที่ให้มาครับก็เป็น Snapdragon 8 Gen 2 แล้วนะครับ ตัวท็อปที่สุดของฝั่ง Android ในเวลานี้ RAM 16 GB เป็นแบบ LPDDR5X ครับ ROM ขนาด 512 GB UFS 4.0 รองรับ 5G Standalone นะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 6 ซึ่งจริงๆเนี่ยรองรับไปถึง 6E และ 7 แล้วแหละ แต่ในไทยยังใช้ไม่ได้ ส่วน Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชัน 5.3 แล้วครับ รวมถึงหน้าจอ AMOLED นะครับ จะเป็นขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 2448 คูณ 1080 พิกเซล อัตรา refresh rate อยู่ที่ 165 Hz แบบแบนของ Samsung ที่จะครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งบอกตรงๆว่า touch ลื่นมากครับ พอให้ Touch Sampling Rate อยู่ที่ 720 Hz เลย จะใช้งานโซเชียลทั่วไป หรือจะเล่นเกมก็ไหลลื่นตามนิ้วแน่นอนฮะ ส่วนระบบระบายความร้อนนะครับ ROG ใช้เป็น Game Cool 7 ครับ ที่มีการปรับดีไซน์ในบอร์ดใหม่ ให้ชิปเซ็ตอยู่ตรงกลางเครื่อง เอาแบตขนาบไว้ซ้ายขวาแทน และใช้แผ่นระบายความร้อน Rapid Cycle Vapor Chamber ฮะที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้ของเหลวใน Vapor Chamber เนี่ยครับไหลเป็นรูปตัว Y เข้ามาระบายความร้อนบนชิปเซ็ตครับ โดยเจ้าระบบ Game Cool 7นี่แหละครับที่จะช่วยให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ร้อนเกินไปเวลาที่เราเล่นเกมไปนานๆ หรือว่าเราไป overclock ตัวเครื่อง ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใส่ตัวพัดลมเข้าไปนะฮะตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเอง โดยเดี๋ยวเราจะไปทดสอบจากการเล่นเกมจริง ๆ กันด้วยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปดูผลการทดสอบแบบไม่ติดพัดลมกันก่อนฮะ โดยคะแนนจาก Geekbench 6 นะครับ แบบเปิด X Mode นะ จะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ 5,556 คะแนนฮะ บททดสอบ 3D Mark Wildlife Stress Test นะครับ ได้คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 13,316 คะแนน และต่ำสุดอยู่ที่ 7,568 คะแนน จะนิ่ง ๆ อยู่ที่ 56.8%ครับ และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 41 องศาเท่านั้น ซึ่งถ้าเราติดพัดลมเข้าไปแล้วเนี่ยครับ การทดสอบ 3D Mark Wildlife Stress Test ครับ แบบเปิด X Mode เหมือนเดิม ได้คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 13,312 คะแนน และต่ำสุดอยู่ที่ 1,242 คะแนน คะแนนเนี่ยมันนิ่งถึง 99.5%เลยนะครับ แต่อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 44 องศาครับ ถือว่าเย็นกว่าในรุ่น 6D Ultimate ตอนติดพัดลม 4 องศาเลยครับ และคะแนนที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละครับ คือความแตกต่างระหว่างการติดพัดลม และไม่ติดพัดลม ติดเข้าไปแล้วมันดีกว่ายังไงเนี่ย น่าจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมฮะ ส่วนการลงสนามจริงเล่นเกมนะครับ ในเกม Genshin Impact ปรับสุดอยู่ที่ 60 fps เนี่ยแบบเปิด X Mode ด้วยนะ ก็สามารถเล่นได้เต็ม 60 fps ลื่นๆเลยครับ ไม่ว่าจะเล่นนานขนาดไหนก็ตาม แถมอุณหภูมิเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยไม่เกิน 41 องศาด้วย ซึ่งถ้าติดพัดลมก่อนเข้าเล่นนะครับ จะทำให้รักษาอุณหภูมิเครื่องได้อยู่ที่ประมาณ 35 องศาเลยครับ ส่วนในเกม ROV นะครับที่ปรับสุดทุกอย่างเลย และ frame rate สูงสุดด้วยก็เล่นได้เต็ม ๆ อยู่ที่ 60 frame per second นิ่ง ๆ ครับ แม้จะเจอ fight เยอะน้อยก็ได้หมดเลยครับ อาจจะ overkill ไปหน่อย แต่เอาจริงนักกีฬา e-sport ก็ต้องการเครื่องที่สามารถเล่นได้แบบไม่กระตุกสักวินาทีแบบนี้แหละครับ ตัวแบตเตอรี่ครับ ให้มาจุใจมาก ๆ ครับ 6,000 มิลลิแอมโดยจะแบ่งเป็น 2 ก้อนซ้ายขวาก้อนละ 3,000 มิลลิแอมในจุดนี้เนี่ยเวลาเราเล่นไปนานๆเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนที่มือใดมือหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็จะมากับระบบชาร์จไวมาก ๆ ของทาง ROG ที่เรียกว่า ROG Hypercharge 65 วัตต์ครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องใช้กับทางหัวชาร์จของทาง ROG เท่านั้นนะ ถ้าเราเอาไปใช้กับหัวชาร์จ Third Party เนี่ย ก็จะเข้าเป็นชาร์จไวธรรมดาไม่ได้เต็มเป็น 65 วัตต์นั่นเองฮะ ซึ่งถามจริง ๆ แล้วเนี่ยว่า 6,000 มิลลิแอมมันเยอะขนาดไหนใช่ไหมฮะ ต้องบอกว่า 6,000 มิลลิแอมเนี่ยเยอะกว่ามือถือสมาร์ทโฟนเรือธงทุกค่ายนะครับ นี่คือเยอะที่สุดแล้วฮะ โดยจากการใช้งานครับ ชาร์จเต็มเอาออกไปใช้ราวๆ9โมงครึ่ง ใช้จนถึงเที่ยงคืนนะฮะ screen on ประมาณ 3 ชั่วโมงเนี่ย แบตเหลือ 72% 72% นะฮะ 72%นี่ต้องบอกว่า สามารถใช้ข้ามวันได้สบาย ๆ เลยครับ แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมนะครับ จากการทดสอบที่ผมเอาไปเล่นเกม Genshin Impact เปิด X Mode ติดพัดลมเข้าไปด้วย เรียกได้ว่าปรับ Max ทุกอย่างยังไงอย่างนั้นนะฮะ ไป 15 นาทีเนี่ย แบตลดลงไป 9%ครับ ถึงตอนนี้ฮะท่านผู้ชมน่าจะสังเกตได้แล้วว่า gaming สมาร์ทโฟนเนี่ยจะเหนือกว่าสมาร์ทโฟนทั่ว ๆ ไปในหลาย ๆ ด้านใช่ไหมฮะ แต่ถ้าจะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ใช่กับด้านนี้ครับ ด้านกล้องนะฮะ โดยกล้องที่ให้มาเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าตัวกล้องหลังเนี่ยเป็นสเปคเดียวกับรุ่นที่แล้วอย่าง 6D Ultimate เลยนะครับ โดยเลนส์หลักเนี่ยให้มาที่ 50 ล้านพิกเซล จะมีเลนส์วายให้มาที่ 13 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์ macro ให้มาที่ 5 ล้านพิกเซลครับ แต่จุดที่พัฒนาฮะก็คือกล้องหน้าครับผม โดยกล้องหน้าเนี่ยจะพัฒนาจาก 12 ล้านพิกเซลในรุ่นที่แล้วขึ้นมาเป็น 32 ล้านพิกเซลฮะ จริงๆแล้วครับตอนแรกที่ผมเห็นสเปคของกล้องหลังว่ามันเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะฮะผมก็คิดว่าภาพที่ได้มันจะเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่นะครับผมรู้สึกว่าภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันให้สีที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงของแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ยังจะด้อยกว่าในบางจุดอย่างเช่นการจับวัตถุหรือว่าการจัดการกับสภาพพื้นที่แสงน้อยๆอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็น noise ได้อยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วครับการเอาไปใช้งานแบบเอาไปเที่ยวถ่ายรูปเล่นอย่างนี้ผมว่าไม่ได้แย่อะไรเลยรวมถึงการถ่ายวิดีโอครับที่สามารถทำได้สูงสุดถึง 8K 24 เฟรม แต่ตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่นะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นแบบ 4K 60 เฟรมคุณภาพภาพและเสียงเป็นยังไง ผมอะ รู้สึกว่าดีเลยนะวิดีโอที่ถ่ายเนี่ยส่วนคุณผู้ชมคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้ฮะ โดยสรุปเลยนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย gaming สมาร์ทโฟนโหดๆแบบ ROG Phone 7 Ultimate เนี่ยมันก็เหมือนกับรถแข่งแรงๆ1คันนะครับที่มีฟีเจอร์ยุบยับเต็มไปหมดซึ่งทำให้รถแข่งคันนั้นเนี่ยมันแรงไงฮะเพียงแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะอยากได้รถแข่งแรงๆขนาดนั้นไปใช้งานถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องเกมมากๆการที่มัน lag หรือมันหน่วงแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยมันคือการตัดสินแพ้ชนะหรือว่ามันอาจจะทำให้คุณหัวร้อนได้ง่ายๆเนี่ย ROG Phone 7 Ultimate เครื่องนี้ผมว่านี่คืออาวุธที่ดีที่สุดกับการต่อกรเรื่องเหล่านั้นฮะเพียงแต่ว่าถ้ายังแพ้อยู่เนี่ยไม่รู้แล้วนะ อาจจะต้องไปดูเรื่องอื่นจุดสังเกตครับผมเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยผมรู้สึกว่าตัวมือถือเนี่ยแอบจะหนักไปนิดนึงเวลาที่ใช้งานมือเดียวมันแบบทำให้เมื่อยมืออะไรอย่างเงี้ยนะ โดยรุ่นที่แล้วที่เราชั่งกันไปเนี่ยมันจะน้ำหนักอยู่ที่247 กรัมเดี๋ยวเรามาชั่งสดๆว่ารุ่นนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ248 กรัมเรียกได้ว่าเหมือนเดิมเป๊ะเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับเพียงแต่ว่าเวลาถ้าเราเอามาใช้งานเล่นเกมแล้วจริงๆเนี่ยเราก็ถือ2มือแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรฮะไม่ได้ติดอะไร เป็นเกมเมอร์ต้องอดทนรีวิวที่ดีต้องมีราคาแน่นอนครับโดย ROG Phone 7 Ultimate ที่วางขายในประเทศไทยเนี่ยครับจะมีราคาอยู่ที่ 42,990 บาทโดยจะมี Aero Active Cooler รุ่นที่ 7 พัดลมตัวนี้สวยๆ ตัวนี้ที่จะเป็น Subwoofer ด้วยนะแถมมาในกล่องเท่ๆ อันนี้เลยครับโดยจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะเป็นตัวรองลงมาจากตัว Ultimate นั่นก็คือ ROG Phone 7 ธรรมดาครับในแง่ของสเปคนะครับต้องบอกว่าเหมือนกันเลยแหละแต่จุดที่แตกต่างครับนั่นก็คือตัวฝาหลังนะฮะที่จะไม่มี ROG Vision หรือว่าตัวจอที่ยิงให้ชาวบ้านดูนั่นแหละครับโดยทาง ASUS เนี่ยเขาจะใส่เป็นตัว Aura RGB LED มาให้แทนนะฮะและอีกหนึ่งจุดครับที่แตกต่างกันนั่นก็คือจะไม่มีตัว Aero Active Portal ที่ไม่มีครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ไม่ได้แถมพัดลมมาให้ในตัวกล่องด้วย โดยราคาตัว ROG Phone 7 ธรรมดาจะอยู่ที่ 34,990 บาท แล้วก็จะมีเคสตัวนี้ครับที่ทาง ASUS ROG เนี่ยเขาทำกับ Devil Case เนาะ โดยจะเป็นเคสที่สามารถโชว์ฟีเจอร์ที่ฝาหลังของตัว ROG Phone 7 ไม่ว่าจะเป็นตัว Ultimate หรือว่าตัวธรรมดาก็ได้ครับ อย่างฟีเจอร์ที่บอกนี่ก็หมายถึงตัว ROG Vision หรือว่าตัว Aura RGB LED ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยเคสตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานร่วมกับพัดลม Aero Active Cooler รุ่นที่ 7 ได้ ถ้าอยากจะใช้พัดลมเนี่ยก็ต้องถอดเคสออกไปก่อนนั่นเอง โดยตัวเคสตัวนี้ครับจะมีราคาอยู่ที่ 990 บาท โดยทั้ง 2 รุ่นนี้ครับก็จะพร้อมวางจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่าย ASUS ทั่วประเทศไทยนะครับ หรือว่าในช่องทางออนไลน์ Official ของ ASUS ก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือไม่ถ้าอย่างนั้นเราสามารถไปซื้อที่ AIS Shop หรือ AIS Online Store ได้ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ ใครอยากแรง ใครอยากเร็ว จัดไปฮะ